กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะคะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่สถานที่ด้านนอกกันบ้างมาสูด อากาศบริสุทธิ์นะคะเนาะท่ามกลางป่าเขากันบ้างนะคะ หลังจากที่พี่ๆนะคะ อาจจะเบื่อภาพแล้วนะ อันนี้เป็นภาพจริงๆ เสียงจริงๆ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง เสียงรถบรรทุกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เสียงนกนะคะ เสียงอาจจะมีผีเสื้อบินผ่านก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับสถานที่จริง มาถ่ายทำเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ดูช่องเราต้องมีประโยชน์ มีสาระนะคะ แล้วก็เจริญตาด้วยนะคะ ทำแล้วมีความสุขเราทำวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆทุกท่าน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามและคอมเมนต์เยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรา ขาดไม่ได้เลยแฟนเพจ Facebook ไปกดติดตามไว้ด้วยเนาะ แฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอน สำหรับเมื่อวานเป็นไงบ้างลาวใครติดตามกันบ้างคะ นะลาวมาติดกันไม่รู้จะกี่งวดต่อกี่งวดแล้วนะคะ ไปดูค่ะ ไปดูคลิปก่อนว่าเข้าจริงหรือเปล่า เข้าดีเข้าดี ยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งโม้นะคะ แต่จริงๆแล้วโม้ค่ะ <laughs> เลขเข้าจริงๆนะคะ เพราะว่า สิ่งที่เข้าบางครั้งอะบอกว่าบางคนบอกว่าไม่เห็นเลยไม่เห็นเลขเลยเข้าจริงหรือเปล่า เก่งจริง ๆนะคะ คุณเนี่ยเลขเข้าแล้วค่อยมาบอก ไปดูค่ะ ไม่พูดเยอะนะคะ บางครั้งก็เจ็บคอนะคะ ลองไปดูจริงๆว่าเข้าหรือเปล่านะคะ พวกเราลงคลิปให้ไม่มีลบคลิปนะ ลองไปดูได้หลักฐานมีอยู่ค่ะนะ คุณก็เข้าไปที่ช่องนะคะ แล้วกดติดตามมันไว้ เห็นแน่นอน ถ้ากดกระดิ่งนะคะ ไม่พลาดทุกๆคลิปแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเรามีคำคมก่อนเข้าเรื่องคำคมดีๆ วลีเด็ดๆนะคะ ถ้าไม่ได้ฟังนอนไม่หลับแน่นอนนะ <laughs> จริงไหมคะนะวันนี้นะคะบอกชีวิตคนเราแม้จะล้มลุกคลุกคลานกี่ครั้งนะคะ กี่หนก็ตาม ถ้ามีความอดทน เพียรพยายามย่อมมี วันนะคะ สมหวังประสบความสำเร็จแน่นอน ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะ ตนนะคะ <laughs> ซึ่งไร้สาระอีกแล้วนะคะ เรามาตามคำเรียกร้องของทุกท่านเลย ไม่ได้ฟังน้องเอไม่ได้ฟังน้องบูมนะคะ พี่นอนไม่หลับเหมือนชีวิตขาดอะไรนะ ก็เหมือนพวกเราแหละ ถ้าวันไหนเราไม่ได้พูดนะคะ ชีวิตเราก็เหมือนขาดอะไรเหมือนกันนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านรักชื่นชอบในตัวพวกเรา ไม่ต้องมีอะไรมากมาย คอมเมนต์เยอะๆนะคะ เพื่อส่งกำลังใจในการคำนวณเลขดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมในทุกๆวัน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับวันอังคารที่ 20 อันนี้คือไตรมาสสุดท้ายแล้วนะ ไตรมาสที่ 2 แล้ว เราจะขึ้นไตรมาสที่ 3 คือวันที่ 21 พรุ่งนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นจะไปถึงวันพรุ่งนี้ วันนี้เราต้องผ่านให้ไปให้ได้ก่อนนะคะสำหรับการคำนวณเลขดีๆ เตรียมจดไว้เลย อย่าดูหน้าสวยๆ สีเสื้อสวยๆ กับปากสวยๆ ของหนูนะคะ นี่ ซึ่งไม่มีอะไรเลยคือแบบเราทำเองซูมเข้าซูมออกเองนะคะฟึบนี่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลยนะตัวจริงนะคะนี่จะบอกว่าเห็นไหมคะท่านผู้ชมหุ่นดีดี แต่เวลาคุณบูมถ่ายรูปหนูทีไรนะคะหุ่นแบบเกินความจริงมากประมาณ2เท่าเหมือนแบบตัวเราแบบว่า จาก40เงี้ย60ได้นะคะ หมายถึงเขาเรียกว่าน้ำหนักนะคะไม่ใช่อายุประมาณนี้เพราะว่าหน้าจริงๆสวยอยู่แล้วหุ่นก็ดีอยู่แล้วนะคะแต่คุณบูมชอบถ่ายเวอร์แต่ของตัวเองนะคะ เขาเรียกว่าประมาณ80น้ำหนักแต่ถ่ายตัวเองเหมือน60ได้นะกล้องเขาแปลก ไม่เหมือนใครจริงๆซึ่งเราก็ไร้สาระมานานมากเราเข้าสู่โหมดจริงจังเลยแล้วกันคือการคำนวณนะคะ ลาวก่อนดีกว่าค่ะ ลาวสตาร์เมื่อวานออก20878ซึ่งไม่เข้านะคะวันนี้วันที่10ชื่นชอบตามไม่ชื่นชอบผ่านได้เลยนะคะผ่านผ่านผ่านไม่ใช่ผ่าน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 นะคะชอบหุ้นไหนก็ดูไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็จดตาม ไม่มีอะไรมากมายค่ะมีแต่ใจรับชมไปด้วยกันปิ้ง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  สำหรับวันนี้วันที่20เราสตาร์เด่น7ลอง8เน้น72 73 79ลอง82 89 86กัน75 88 289 879 375ไปต่อนะคะ อย่าเสียเวลาเลยสำหรับ ฮานอยเมื่อวานออก225ล่างออก95นะ หลุด ไม่เป็นไรเข้าทุกวันหลุดบ้างอะไรบ้างนะคะเราไม่ใช่แบบอย่างรู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะแต่ใครที่จะพร้อมไปด้วยกันคือวันนี้นะคะมั่นใจนะคะ อย่าใส่คำว่า 100% เลยค่ะแค่50ก็50ก็เกินพอบางท่านบอกว่าน้องคะขอ3ตัวได้ไหมอาจารย์นะคะอาจารย์เออาจารย์บูขอ3ตัวได้ไหมเอาแค่ตัวเดียวให้เข้าก่อนเถอะ <laughs> พี่ๆทุกท่านนะถ้าใครทำตามที่หนูบอกได้ถอนทุกวันแน่นอนวิ่งไว้ก่อนนะคะเอสอนวิ่ง อ่ะวิ่งดีต่อสุขภาพแน่นอนนะคะมีเงินใช้ทุกๆวันแน่นอนเห็นไหมท่านผู้ชมหนูบอกแล้วไม่มีผิดเลยว่าของจริงต้องมีผีเสื้อบินนะเมื่อกี้ใครเห็นหรือยังคะมีผีเสื้อบินจริงๆนะคะ ธรรมชาติจริงๆอ่ะวันนี้วันที่10นะคะฮานอยธรรมดาเด่น5ลอง6เน้น54 56 57ลอง60 69 67กัน50 68 857 956 367ยาวไปยาวไปนะคะรออะไรนะสำหรับการคำนวณต่อไปคือฮานอย VIP เมื่อกี้มีอะไรบ้างลาวสตาร์ฮานอย VIP เนาะ สำหรับ VIP เมื่อวานออก521ร่างออก76นะคะข่าววิ่งรูท6มานะ แถมเจาะ67นะคะปรบมือสิคะรออะไรไม่ได้ฟังคำนี้นอนไม่หลับเช่นกันค่ะถ้าไม่ได้ปรบมือสิคะรออะไรนะคะตบให้มือแตกกันไปเลยนะอย่าสนใจคนรอบข้างนะสนใจว่าวันนี้เราได้ถอนแล้วหรือยังนะคะเรามีเงินใช้แล้วหรือยังถ้าใครมีเงินใช้เฮลเฮลนะดีใจแน่นอนนะคะดีใจแน่นอนท่านผู้ชมต่อกันด้วยวันที่10ฮานอย VIP เด่น7ลอง8เน้น75 73 72ลอง87 89 82กัน71 80 278 975 372แต่เดี๋ยวก่อนนะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้เรือการคำนวณสุดท้ายคือฮานอยพิเศษนะคะซึ่ง ฮานอยพิเศษเดี๋ยวทุกท่านนะคะวันนี้ลูกเล่นนิดนึงลูกเล่นไม่ใช่อะไรค่ะลืมคิดนะคะสำหรับฮานอยพิเศษเดี๋ยวเราไปคิดสดกันดีกว่านะท่านผู้ชมไม่มีการอย่ารอช้าและก็ไม่มีใครเสียเวลาแน่นอนใช่ไหมในการคำนวณครั้งนี้เตรียมโจทย์ไปพร้อมกันค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้คิดมาเหมือนกันจริงๆลืมคิดว่าคิดไปหมดแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้คิดเลยอันนี้ก็เห็นแบบวุบวับวุบวับวุบวับไปนะคะเป็นภาพสดเหมือนกัน <laughs> ท่านผู้ชมเป็นภาพสดเหมือนกันนะคะ คุณบูมก็ดูแลเรานะคะกลัวจะโดนมาอยู่ในป่านะคะกลัวจะโดนยุงกัดก็จะมีทานู่นทายาอะไรนิดนึงซึ่งบอกไปเพื่ออะไรท่านผู้ชมบอกเพื่ออะไรพี่รอเลขอยู่อะสำหรับการคำนวณวันนี้ฮานอยพิเศษออก746นะคะล่างออก55เดี๋ยวรอการคำนวณสักครู่นะคะ74655 74655พร้อมแล้วหรือยังพร้อมนะคะสำหรับวันที่20ฮานอยพิเศษเด่น0ลอง9เน้น01 09 05นะคะอันนี้คือคำคำนวณสดนะคะท่านผู้ชมดูเห็นไหมหนูจดไว้แบบทำไปพร้อมกันเลยนะลอง96 98 91กัน03 95 609 901 298 นะคะ จบไปแล้วนะคะ กับแนวทางดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยฮานอยพิเศษฮานอย VIP และลาวสตาร์นะคะ ในการรับชมทุกวัน ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะลาวพัฒนาหรือลาวมาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกท่าน เฮงๆรวยๆนะคะ ยิ่งกดไลค์ยิ่งกดคอมเมนต์เยอะๆ ขอให้เฮงๆรวยๆเข้าไป อย่าลืมนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ